Life Variety TV
สนับสนุนโดย ปตท.พลังไทยเพื่อไทย ตราสัญลักษณ์คุณภาพสินค้าไทย Thailand Plus Mark โสมเกาหลีตังกุจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายสบายสไตล์ Life Variety TV ค่ะ ในช่วงแรกนะคะ เราไปฟังเรื่องราวของความสุขที่เราควรจะตักตวงและเรียนรู้ในช่วง Colorful Life ค่ะ
Keep giving me hope for a better day. Keep giving me love to find a way through this messy life I made for myself. Heaven knows I need a little.
สวัสดีค่ะ ช่วง Colorful Life นี้นะคะพบกับลูกหมีและแม่แมวค่ะ แม่แมวคะลูกหมีอยากทราบนะคะว่าเราจะทำยังไงคะให้ชีวิตของเรามีความสุขในการทำงานนะคะ
สิ่งแรกนะคะต้องมีวินัยให้กับตัวเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้จักจัดเวลาในการใช้ชีวิตแต่ละวัน
อืม
อย่างลูกหมีเนี่ยเป็นนักแสดงเป็นนางแบบเนี่ยนะคะต้องตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบต่องาน
ค่ะ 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 ค่ะ
และชีวิตจะมีความสุขค่ะ
อืมแล้วก็อย่างสมมติอย่างทุกวันนี้เนี่ยลูกหมีก็ยอมรับนะคะว่าไปทำงานสายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าการที่เราจะต้องจัดเวลาเนี่ยคือต้องจัดในทั้งวันเลยหรือว่าทั้งวีคเลยคะแม่
การทำงานเราควรจะ plan ล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าอาชีพของเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรานัดใครไว้ที่ไหนยังไงเนี่ยเราต้องพยายามจัดเวลาให้ได้ตรงเวลาเขา
ค่ะ อืม
ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะว่าถ้าเขาต้องมารอเราหรือเราต้องไปรอเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอึดอัดนะคะ
ค่ะ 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 อึดอัดใช่ไหมคะคือเหมือนกับว่า ทีมงานอาจจะเยอะด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าบางทีเราไปประชุมการทำงานอาจจะเสียงานอาจจะเสียงานที่จะได้กับไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างเรื่องของการจัดเวลาเนี่ยเราต้องเอาเรื่องของส่วนตัวการทำงานเรื่องของ สังคมเอามารวมให้หมดในแต่ละวันถูกไหมคะ
ต้องแยกเป็นเรื่องๆนะคะเพราะถ้าเราเอามารวมหมดแล้วเนี่ยเราจะสับสนแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรดีสักเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราแยกว่าเอาวันนี้เราจะทำงานเรื่องนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
งานเป็นช่วงไหน
ค่ะช่วงเวลาไหน
ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเช้าเรามีงานอะไรเราก็ต้องทำเรื่องส่วนตัวเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
ให้ดีนะคะเสร็จแล้วเรามีเรื่องสังคมไหมสังคมเป็นช่วงไหนเราก็ต้องจัดเป็นช่วงๆไปเมื่อเราแบ่งงานแบ่งหน้าที่อะไรแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องพยายามที่จะต้องมีวินัยให้ตัวเองว่า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อะฮะ
พอถึงเวลาอย่างบางคนนะคะพอถึงเวลาแล้วก็ สมมติว่าจะต้องไปงานนัดเพื่อนนัดอะไรไว้นะก่อนล่วงหน้า2
ค่ะ
ชั่วโมงโทรบอกเพื่อนแล้วว่าอุ้ยไปไม่ได้แล้วนะมีข้อแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าคนที่รอใช่ไหมคะเขารอเรามาหรือเขา plan มาแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะผิดหวังแล้วก็มันเสียความรู้สึกกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยแล้วก็เวลาการทำงานเวลาที่เรา plan อะไรต่างๆแล้วพวกนี้เนี่ยลักษณะที่เราทำงานล่ะคะแม่มีวิธียังไงคะที่ทำให้เรา มีความสุขกับการทำงานในแต่ละช่วงเช่นตอนนี้เราทำอย่างนี้อยู่แม่มีวิธีคิดยังไงคะเนี่ย
อย่างลูกหมีเองเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ที่สอนโยคะใช่ไหมคะแล้วก็เห็นเพื่อนๆที่ไปเรียนโยคะกับลูกหมีเนี่ยลูกหมีก็สอนเขานั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะอืม
เพราะว่าสมาธิเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยจริงๆสมาธิเนี่ยไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้นะคะตัวเราที่ไหนตรงไหนก็ได้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยถ้าเรามีสมาธินะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแบบเราจะพูดเนี่ยเราก็จะคิดก่อนพูดใช่ไหมคะหรือเวลาเราพูดเราจะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
มันจะมาจากส่วนลึกจากข้างใน
ค่ะ
อย่างนั้นปัญหาเนี่ยจะลดน้อยลงไม่ใช่ว่าคนเราไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าคนเราทุกคนชีวิตต้องมีปัญหาทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเรามีสมาธินะคะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
จะช่วยในการแก้ปัญหาได้
เหมือนวิธีนี้แน่เลยค่ะแม่ลูกหมีมีวิธีการทำของลูกหมีนะคะได้หลายๆปีแล้วเวลาที่เราพูดเนี่ยให้เราได้ยินเสียงตัวเองก็จะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เราอย่าเอาคำพูดของคนอื่นเนี่ยมาบั่นทอนชีวิตเรา
ในแต่ละวันเนี่ยถ้าสมมติว่า เราทำอะไรไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราใช้เวลาสักนิดหนึ่งสั้นๆทบทวนในตลอดวันในที่เราทำมาเนี่ยนะคะว่าอะไรที่ดีเนี่ยเราก็จดเอาไว้ว่าอันนี้ดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีนะคะเราก็จดเอาไว้แล้วเราจะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีกนะเราอาจจะปรับปรุงตรงสิ่งที่มันไม่ดี
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แต่บางครั้งคนเรามักจะพูดว่าไม่มีเวลา
ค่ะ
แล้วไม่มองกลับมาตัวเองแต่มักจะมองไปที่คนอื่น
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็จะไปมองคนอื่นผิดมองคนอื่นดีกว่าเราอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยแม่อยากจะให้กลับมามองตัวเราก่อนนะคะแล้วเราจะมีความรู้สึกว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเป็นคนที่แบบสมมุติว่าขี้โมโหขี้วีนเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆลดลงเพราะว่าถ้าเรามองตัวเราเราจะรู้สึกว่ามันน่าอายในสิ่งที่เราทำไปแต่ไม่ใช่ว่าเลิกได้เลยนะเลิกไม่ได้แต่ค่อยๆลด
ค่ะ อืม เออใช่เหมือน ค่ะ ค่ะ ค่อยๆลดลงเหมือนเราต้องทบทวนแล้วก็ทำอะไรก็คือทำอย่างมีสมาธิ
ค่ะ ใช
เหมือนเรานั่ง่คุยกันอยู่เราก็ต้องมีสมาธิในการที่เราคุยไม่ใช่ว่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดเดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่ออะไรอย่างงี้ใช่ต้องมีสมาธิกับสิ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแม่คะแล้วก็อีกเรื่องนึงลูกหมีอยากถามมากเลยนะคะเวลาที่เราทำอะไรไปแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับความสุขนั้นเราจะเช็คได้ยังไงว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า
เราจะเช็คได้ไงถ้าเราทำแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่กลับไปตรงนั้นแล้วมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันเหมือนมีความรู้สึกลังเลลังเลเนี่ยมันเป็นความสุข
ค่ะ อือฮึ
มันเป็นความสุขคนเราเนี่ยนะคะเวลาที่เวลาเรามีทุกข์เนี่ยนะเรามักจะหมกมุ่นอยู่กับทุกข์นั้นซึ่งจริงๆแล้วปล่อยไปเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทุกข์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็เมื่อเราไปรับมาถ้าเราไม่รับมานะคะเราไม่เกิดทุกข์ค่ะ
ค่ะ อือหืออือหือวันนี้แม่สอนอะไรหมีเยอะนะคะมันเหมือนกับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ถ้าเกิดเรามาโฟกัสหรือเรามานั่งทบทวนอย่างที่คุณแม่บอกเนี่ยหมีว่ามันได้อะไรเยอะมากซึ่งแม่พูดมาเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยมันได้อะไรกลับไปใช้กับตัวเองก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เอาส่วนดีๆของที่คุณแม่แมวแล้วก็ที่ลูกหมีพูดคุยกันนะคะได้นำไปใช้ด้วยแต่ช่วงนี้เราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ด้วยความพิถีพิถันในการคัดสรรใส่ใจในทุกรายละเอียด ผสานเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐาน สู่คุณภาพที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ คุณภาพของอาหารไทยที่ทั่วโลกต่างยอมรับ ภายใต้สัญลักษณ์คุณภาพไทยแลนด์คุณภาพที่ทั่วโลกไว้วางใจ
คุณผู้ชมคะศาสตร์แห่งธรรมชาติจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ไปชมกันในช่วงตีลี่แฟมิลี่ค่ะ
ช่วงตี๋ลี่แฟมิลี่
ช่วงตีลี่แฟมิลี่วันนี้นะคะ เข็มก็นั่งอยู่กับซินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ยค่ะ อาจารย์จิระจิระเจริญเวชค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ในบ้านแต่ละบ้านเนี่ยนะคะ ต้องมีประตูทรัพย์อะค่ะ อยากทราบว่าประตูทรัพย์เนี่ยคือตรงไหนบ้างคะ
คือประตูทรัพย์เนี่ยทุกๆบานก็คือประตูทรัพย์นะครับเพียงแต่ว่า
เหรอคะ
เราวางถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
อย่างเช่น หลังจากเราเข้าประตูรั้วมาแล้วเราจะต้องเข้าบ้าน
ค่ะ
ประตูที่เปิดประตูเข้าบ้านเนี่ยนั่นเขาเรียกประตูทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ประตูทรัพย์มัน ที่ทั่วๆไปที่เขาใช้กันเนี่ยยังใช้ไม่ถูกอย่างเช่นบ้านจัดสรรเนี่ย หน้าบ้านจะมีประตู2บาน
ค่ะ
นะ2บานแล้วประตูข้างยังมีอีกบานหนึ่ง
ใช
นะฮะประตูข้างที่เวลาเราจอดรถลงรถเสร็จก็จะขึ้นใช้ประตูบานเล็กกลายเป็นว่าประตูหน้าบ้านในประตูทรัพย์ไม่ได้ใช้เลย
่ ค่ะ อืม
คำว่าประตูทรัพย์ก็หมายถึงว่ามันมีประตูบานคู่กับบานเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีบานคู่และมีบานเดี่ยวเขาเรียกประตูขัดทรัพย์
อ้าว
มันขัดกันเองใช่ไหมฮะกระแสชี่หรือลมตรงนี้เวลามันวิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างที่คนเขาพูดกันว่าเวลาทำดีไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำผิดนิดเดียวเจอแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประตู1บานกับประตู2บานนี่คือขัดกันเองเขาเรียกประตูขัดทรัพย์ แล้วก็ยังมีประตูที่ทรัพย์ไหลออก
ค่ะ
ก็คือประตูหลังบ้าน
ค่ะ
ประตูหลังบ้านที่ทรัพย์ไหลออกคือหมายถึงว่าน้ำกระแสน้ำเวลามันไหลลงไปไหลไปวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว ไม่มีธรณีกั้นมันก็เลยไหลออก
ก็ไหลไปเรื่อยๆ
การไหลออกของประตูทรัพย์ข้างหลังนี่เขาเรียกประตูขัดทรัพย์
ค่ะ
นะประตูขัดทรัพย์และประตูทรัพย์ไหลอย่างนี้สองตัวนี้ก็คือมันไม่มีธรณีไปขวางให้หยุดก็คือคิดจะซื้อจะใช้ใช้หมดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่คือตัวที่สอง
ค่ะ
ตัวที่สามนี่คือตัวสำคัญอีกนะ ตัวสำคัญมากเลยก็เขาเรียกว่าประตูทรัพย์จริงๆเลยตรงนั้น
ค่ะ
ประตูที่เอาทรัพย์เข้าไปเก็บจริงๆเลยเขาเรียกว่าห้องน้ำห้องน้ำอันนั้นนะคือตัวสุดท้ายของตัวบ้าน
ว้าวห้องน้ำเหรอคะ
นะถ้าห้องน้ำเดินเข้าไปแล้วถ้าห้องน้ำข้างในมันต่ำลง นะ ต่ำลงบ้านหลังนั้นจะเกิดความรุ่งเรืองแน่นอน
อุ๊ยบ้านเข็มค่ะ
นะแต่ถ้าบ้านหลังไหนถ้าหากว่าห้องน้ำกับข้างนอกเนี่ยพื้นข้างนอกกันเท่ากันแล้วก็มีธรณีไปขวางอยู่
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ค่ะ
เขาเรียกประตูขัดทรัพย์อย่างนั้น
อ๋อ
ก็ขัดทรัพย์อีกอย่างนี้
แต่สำหรับบ้านที่มีหลายๆห้องน้ำอะคะอาจารย์
ครับจะมีกี่ห้องน้ำก็แล้วแต่ถ้าชั้นล่างมี1 2 3ก็ได้ถ้าตั้งถูกต้อง
อ๋อ
มันดีหมด ถ้าผิด1ห้องก็เสียเลยครับก็ได้ขัดทรัพย์อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประตูห้องน้ำของชั้นล่างก็มี
ใช่
เป็นหนึ่งเดียวของตีลี่ฮวงจุ้ย
ค่ะ
ที่จุดสำคัญที่สุดของประตูบานนี้
ค่ะ
ถ้าทำถูกต้องความรุ่งเรืองเกิดขึ้น ถ้าทำไม่ถูกต้อง มีแต่ เก็บทรัพย์ไม่อยู่
อื
เพราะนี่คือนี่เขาเรียกว่าประตูทรัพย์
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำห้องน้ำเนี่ยจะสำคัญที่ตรงไหนสเต็ปพื้นต้องเข้าไปแล้วต่ำลง10 เซน
อืม
ต่ำลงไป10 เซนกระแสน้ำถึงจะไหลลงไปได้
ค่ะ
ประตูหลังบ้านต้องมีธรณีอันหนึ่งน้ำเวลาไหลลงไปถึงจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายน้ำไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้
ค่ะ
และมันก็จะย้อนกลับไปเข้าห้องน้ำนี่คือจุดหนึ่งถ้าสองตัวนี้ทำถูกต้อง
อ๋อเข้าใจ ค่ะ
แล้วก็ประตูหน้าที่ประตู คู่นี้เปิดเข้าได้ทำถูกต้องและมีธรณีด้วย
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบของตีลี่ฮวงจุ้ย
อืม
สามจุดนี้ คือตัวสำคัญเรียกประตูทรัพย์
ค่ะ
ยังมีตัวตีลี่ก็คือสเต็ปของมัน นะอันนี้ไว้
ไว้คุยกันในคราวต่อไป
เข้าต่อไปเราจะพูดให้ฟัง
ค่ะ
ทีนี้ประตูของคนเราเนี่ยอย่างประตูหน้านี่ประตูทรัพย์2บานเนี่ย
ค่ะ
มันมี3แบบ แบบหนึ่งก็คือความกว้างก่อนนะครับความกว้างคือมี89เซน
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
107เซน
ค่ะ
120เซน
ค่ะ
ความสูงขั้นต่ำคือ2เมตร20
2 เมตรขั้นต่ำเหรอคะ
ขั้นต่ำคือ2เมตร20นะฮะนั่นคือดีที่สุด
อืม ค่ะ
นะและสูงขึ้นไปได้2เมตร4 2เมตร50ก็ได้แต่ห้ามต่ำกว่า2เมตร
ห้ามต่ำกว่า2เมตรประตูหน้าบ้านนะคะ
ครับ นะทีนี้พอเข้าไปภายในบ้านเนี่ยทั้งหมดในห้องนอนเนี่ยนะหรือห้องน้ำประตูห้องนอนทั้งหลายเนี่ย ใช้แค่89เซน
ค่ะ
ต่อบานนะประตูต้องผลักเข้าหมด
ค่ะ ผักเข้าหมดอืม
ประตูห้องน้ำกับประตูหลังบ้านเนี่ยใช้แค่80เซนต้องผลักเข้าหมดส่วนห้องเตียงส่วนประตูบานหลังบ้านเนี่ยผลักออกแล้ว เพราะในข้างหน้าบ้านนี่มันผลักเข้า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 สุดท้ายบานนั้นต้องผลักออก
อ๋อ อ
ใช่ไหมืบานสุดท้ายลมจะได้วิ่งออก
ม ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำซับตัวนี้ไม่ออก ถูกธรณีขวาง
เข้าใจเพราะว่ามีสเต็ปขึ้นมา
ขวาง ใช่ครับมีธรณีขวางเสร็จแล้วก็ไปบังคับให้เข้าห้องน้ำเก็บทรัพย์ ถ้าคนที่ทำบ้านอย่างนี้ถูกต้องได้เมื่อไหร่ก็คือหนึ่ง จะใช้จ่ายน้อยมาก
ค่ะ
เห็นอะไรก็ไม่ชอบเห็นอะไรก็ไม่อยากได้
ค่ะ
มันก็เก็บอย่างเดียว
ใช่
แต่ถ้าบ้านที่ไม่มีธรณีหลังบ้านหรือห้องน้ำมีธรณีขวางอยู่แสดงว่าเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลย
อืม
มันก็จะไม่มีเหลือ
ค่ะ
ถ้าสภาพบ้านแบบนี้เขาเรียกว่ามีเงินแล้วซื้อกับสร้างสองอย่าง
อืม
เห็นอะไรขวางหมด
ค่ะ
ต้องซื้อหมดแต่ถ้าทำที่ถูกต้องนี่เห็นอะไรไม่ชอบทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นนี่ก็เรียกว่าประตูทรัพย์
ค่ะ อืม
นะฮะ คุณผู้ชมทั้งหลายถ้ารู้จักคำว่าประตูทรัพย์หรือว่าบ้านของเราถ้าทำผิดก็ไปปรับให้ถูกต้องแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณเองนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วประตูด้านหน้าบ้านนะคะที่เป็นบานใหญ่แล้วบานเล็กอะคะเราล็อกไว้เฉยๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับคือประตูทรัพย์สองบานหน้าบ้านเนี่ยคือมีบานคู่กับบานเดี่ยวเนี่ยส่วนมากเราจะสั่งปิดทันทีเลยครับว่าไอ้ที่ลงจอดรถตรงนี้ต้องปิดทิ้งไม่ให้มี
ค่ะ
เพราะว่าคนเราทุกคนก็อยากจะเน้นความสะดวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลงจากรถก็ขึ้นตรงนี้
ขี้เกียจจะไปไขประตูใหญ่
แต่ไม่รู้หรอกว่าบานนั้นคือบานเล็กแล้วก็ขัดทรัพย์
ค่ะ
มันจะขัดกับบานหน้าเพราะฉะนั้นโชคลาภทั้งหลายเนี่ยธุรกิจทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดความรุ่งเรืองไม่ได้ มันจะได้แต่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆชุดเล็กๆคือชุดใหญ่นี่จะหลุดหมดเลยนะครับ
โอ้โหเอาละค่ะคุณผู้ชมก็ทราบแล้วนะคะว่าประตูทรัพย์ของบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะจะมีใครคิดคะว่าประตูทรัพย์จริงๆแล้วอ่ะคือประตูห้องน้ำด้านล่างนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าฟังที่เข็มคุยกับอาจารย์ไปแล้วก็อย่าลืมไปปรับปรุงบ้านตัวเองนะคะรับรองค่ะรวยแน่ๆค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคนไหนนะคะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะส่งคำถามมานะคะหรือว่าพูดคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็มีเบอร์ขึ้นให้แล้วที่หน้าจอนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์จิระมากๆค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้สนใจหนังสือตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยสุดยอดซินแสแห่งตี่ลี่ฮวงจุ้ย ซินแสจิระ จิระเจริญเวช สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ ธนนัทสั่งจ่ายรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตู้ปน88 ธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี 12110 กรุณาระบุเล่มที่ต้องการมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยทักษะและความเชี่ยวชาญที่สั่งสม ด้วยฝีมือที่ละเมียดละไมสู่เอกลักษณ์แห่งคุณภาพที่ทั่วโลกชื่นชม คุณภาพที่สัมผัสได้ในทุกสินค้าไทย ภายใต้สัญลักษณ์คุณภาพไทยแลนด์ คุณภาพที่ทั่วโลกมั่นใจ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
PTT Save World School Tour มีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ
โครงการ Save World School Tour มุ่งรณรงค์และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยทุกคน รู้จักลดปริมาณการใช้พลังงาน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รู้จักการรับผิดชอบด้วยสองมือน้อยๆต่อสังคม ภายใต้แนวคิด พลัง สังคม และความสุขที่สามารถเรียนรู้และรับผิดชอบต่อโลกในยุคปัจจุบันได้ง่ายๆ เพียงลงมือทำและมีความสุขกับสิ่งที่น้องๆทำผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบความบันเทิง พร้อมสาระดีๆ จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อเป็นตัวช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และสอนน้องๆเยาวชน ได้รู้จักและตระหนักถึงค่าของพลังงานในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้กิจกรรมในโครงการนี้ยังเสริมสร้างพัฒนาการต่างๆ แบบบูรณาการที่ก่อให้เกิดกระแสแห่งการพัฒนาในเชิงบวก ส่งเสริมทักษะทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา โดยเน้นกระบวนการการเรียนรู้ผ่านการเล่น ซึ่งมีแนวคิดกิจกรรมมาจากความเชื่อที่ว่าน้องๆทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง มีความกระหายใคร่รู้ มีความฝันและจินตนาการ ปัจจุบันพลังงานค่อยๆเปลี่ยนไป โดยเราต้องอาศัยเทคโนโลยีในการผลิตมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้บางครั้งวิกฤตการณ์เรื่องพลังงานมีผลกระทบต่อประเทศไทยในด้านต่างๆ โครงการ Save World School Tour มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดการรับรู้ สร้างจิตสำนึก ตระหนักและเข้าใจ และนำไปสู่การใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพโดยนอกจากจะช่วยลดปริมาณการใช้พลังงาน ซึ่งถือเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดจากแหล่งที่ใช้และแหล่งที่ผลิตพลังงานอีกด้วย
สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากปตทนะคะ
เกมกับปตท.สนุกมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามของคณะผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนโกวิทธำรง ขอขอบพระคุณทีมงานปตท.ที่ได้มาให้ความรู้กับคณะนักเรียนในวันนี้ นักเรียนได้รับความสนุกสนานเป็นอันมาก ขอขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ และน้องๆทุกๆคนจากโรงเรียนเพาะปัญญาและโรงเรียนโกวิทธำรง พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับโครงการ Save World School Tour จากปตท.พลังไทยเพื่อไทย
ช่วง Excite
L'observation minutieuse de mes jolis petits seins.
ช่วง Excite วันนี้เรามาลิ้มลองรสชาติอาหารเมนูไทย ต้นตำรับชาววังแท้ที่ครัวชุมสายกันนะคะ ที่นี่เขาถึงเครื่องถึงรสชาติ นานาด้วยสมุนไพรหลายชนิดนำมาปรุงในสูตรเฉพาะของทางร้าน เมนูวันนี้จะมีอะไรมาแนะนำกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะอาหารจานแรกที่ครัวชุมสายจะแนะนำนะคะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ ชื่อว่าหมี่กรอบทรงเครื่องค่ะ ก็คือหมี่กรอบนี้เราไปคลุกกับน้ำสูตรพิเศษของทางเรานะคะ ทานคู่กับใบกุ้ยช่ายแล้วก็ถั่วงอกค่ะ จานที่2ก็จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอยู่ค่ะ เป็นยำพริกกุ้งสดไข่ต้ม ก็จะเอาพริกหนุ่มเนี่ยมาย่างนะคะ แล้วก็มายำคู่กับเห็ดกับกุ้ง แล้วก็ราดบนไข่ต้มยางมะตูมนะคะ เมนูถัดมานะคะ ก็จะมาถึงอาหารจานหลักแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกลงเรือค่ะ น้ำพริกลงเรือสู่ชาววังนะคะ ซึ่งจะมี ผักให้ทานมากมายเลยค่ะ เมนูถัดมาค่ะ คือมัสมั่นเนื้อนะคะ ทานคู่กับโรตีข้าวกล้องนะคะ มัสมั่นเนื้อเนี่ย เนื้อเราก็เคี่ยวจนเปื่อยนุ่มได้ที่เลยค่ะ อาหารจานสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบยอดผักเนี่ยนะคะ ทุกท่านที่มาทานที่นี่จะต้องสั่งมาทานนะคะ เพราะว่าซี่โครงหมูเนี่ยตุ๋นจนได้ที่เลยค่ะ ทางร้านครัวชุมสายของเราก็เข้ามาไม่ยากนะคะ เข้ามาทางปากซอยหมู่บ้านทาวินทาวน์ค่ะ อยู่ซอย 3/1 นะคะ ทางร้านครัวชุมสายของเราก็มีบริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ รับจัดเลี้ยงสัมมนานะคะ แล้วก็จัดเลี้ยงพระนะคะ ยังไงก็ขอได้รับใช้ทุกท่านด้วยนะคะ
ผู้สนใจหนังสือตีรี่ฮวงจุ้ย โดยสุดยอดซินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ย ซินแสจิระจิระเจริญเวชสามารถสั่งซื้อมาได้ที่ธนนัทสั่งจ่ายรายการตีลี่ฮวงจุ้ย ตู้ปน88 ธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี 12110 กรุณาระบุเล่มที่ต้องการมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการ Life Variety TV คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 10:05 น.ทาง TNN 24 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ